สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาสเตอร์อึ่งจะมาแชร์วิธีการทำ auto login โดยการล็อกอินผ่าน API ที่ดึงข้อมูลมาจากฐานข้อมูล MySQL นะครับมาดูปัญหาของเราก่อนครับ สิ่งแรกคือเวลาทำการล็อกอินเนี่ยเราทำการกรอกล็อกอิน เช่นเมื่อทำการใช้สมาชิกชื่อว่า Master รหัส 913456 แบบนี้ นะครับก็ทำ auth เข้าไปครับ กดล็อกอินเข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้าไปที่หน้า main home ถูกต้องไหมครับแบบนี้ ทุกอย่างก็โอเคราบรื่นดี แต่ถ้าเกิดว่าเรา restart หรือเข้ามาเปิดแอปใหม่เนี่ยนะครับ มันจะทำการไม่ยอมนะครับ pass เราไปที่หน้า main home ครับ แต่มันจะกลับมาให้เราล็อกอินใหม่แบบนี้ นะครับ ซึ่งมาสเตอร์ไม่ happy นะครับ ทีนี้มาดูว่าเราจะทำการ auto login ได้ยังไง สมัยก่อนมันได้ใช้เป็น SharePreference ครับ แต่ตอนนี้มาสเตอร์จะลองเปลี่ยนบ้างนะครับ จะใช้เป็น Get Storage ครับ ซึ่งมัน work ดีดูวิธีการนะครับ สิ่งแรกครับคุณต้องทำการติดตั้ง Get Storage ก่อนนะครับ ไปที่ตัว pub.dev ทำการ search หาคำว่า Get Storage แบบนี้ คุณก็จะเจอตัว Get Storage แบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วผมก็ทำการติดตั้งมาเลยอ่ะมีคำถามถามว่า แล้ว Get Storage กับ SharePreference แบบเก่าเนี่ย มันต่างกันยังไงครับเราคือไม่ได้ต่างกันมากครับ ต่างกันตรงที่ว่า Get Storage สามารถเก็บ Data ที่มีความหลากหลายมากกว่า ถ้าคุณใช้ SharePreference เนี่ย คุณจะเก็บได้แค่ int double string อักษร แล้วก็ string แบบ list นะครับ แต่ในขณะที่ตัวนะครับ Get Storage สามารถเก็บได้ถึงระดับที่เป็น เขาเรียกว่าค่า Math ครับ ที่เป็นเหมือนกับ JSON น่ะเก็บได้ถึงค่า Math เลยนะครับนั่นหมายความว่าตัวนี้มันจะโอครับ มันเรียกว่ามันเก็บได้ หลาย data type ดีนะครับ ครับพอคุณทำการติดตั้งตัว Get Storage เข้าไปบนแพ็กเกจของ Flutter เรียบร้อยแล้วที่ดูวิธีการใช้งานนะครับ ดูนะครับ สิ่งแรกครับ มันจะทำการไปที่ main.dart ทำการอ่านดูก่อนว่า มันเห็น get storage ไหม มันเห็นค่า get storage ไหมสิ่งแรกครับ ให้คุณไปที่ตัว method main ครับ เปลี่ยนเป็น thread ครับ cursor วาง หลอดไฟครับ async function body แบบนี้ พอเปลี่ยนเป็น async function body เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ทำการนะครับ ใช้คำสั่งครับ นะครับ ชื่อว่า flutter widget bringing ครับ นะครับ นะครับโอเค widget นะครับ flutter bringing เจอไหมครับตัวนั้นครับ dot ensure initialize นะครับเอาตัวมีวงเล็บนะครับแบบนี้ ตรงนี้ก็หมายว่าให้ทำงานที่เหตุศพก่อน แล้วเราก็ทำการ await ครับ เอาค่าของ get storage เนี่ยนะครับ เอาค่าของตัว get storage เนี่ยนะครับ มาทำการนะครับ dot init ครับ ให้มันทำการนะครับ initial ก็มาก่อนแบบนี้ ถ้าทำงานสำเร็จก็อยู่หลัง dot then ครับแบบนี้ dot then ไปครับแบบนี้ นะครับโอเคครับ dot then เสร็จทำอะไรครับเมื่อการใส่ colon ก็เปลี่ยนเป็น block function ครับไอ arrow function ทำงานได้อย่างเดียวไม่อยากเห็นครับ ฉันต้องการทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างครับ เปลี่ยน block body แล้วคุณก็แค่ ฉันจะทำการปริ้นค่า value ออกมาครับ โดยการ print value เป็นค่าเท่าไหร่แบบนี้ ก่อนนะ ก่อนจะท่านก่อนจดก่อนต้องโทษที สิ่งแรกครับต้องทำการประกาศตัวแปรนะครับเมื่อเราทำการประกาศตัวแปร var data นะครับ ให้ทำการดึงค่ามาจากนะครับ เอานะครับ get storage นะครับมาทำการ dot read ครับคือการอ่าน ออกมานะครับ read การอ่านมาจะมีค่า key ครับอันนี้ไม่ได้จะใช้ key ชื่อว่า user เพราะว่าข้อมูลที่เราเก็บมันเกี่ยวข้องกับ user ไงฉันตั้งชื่อ user แล้วกันนะครับแบบนี้โอเค ทีนี้ล่ะฉันจะทำการพิมพ์ค่า ตัวล่าไว้ก่อนนะมันต้องสะกดตัวล่าผิดเนี่ยต้อง tor data ต้อง tada เราต้องกลับไปแก้หน่อยแต่เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ user มาสเตอร์ตั้งชื่อ data เป็น user ดีกว่าจะได้ง่ายๆ user ครับแล้วก็ทำการพิมพ์ค่า user ออกมาดูดิ บอกว่า user แล้วก็ นะครับ เท่ากับไปครับมีค่าเท่ากับ $sign user นะครับอ่ะทีนี้เราจะทำการกด restart ครับเพื่อทำการให้มันทำการสั่งรันใหม่นะครับถ้าเราคิดถูกค่า user ต้องเป็น null ครับเพราะว่ามันยังไม่มีการ save preference ลงไปใน เครื่องเลย นะครับนี่คืออ่านมันออกมาก่อนนะครับ ปกติติวติวติวไปครับเราทำงานจนเสร็จครับนะครับอันนี้เป็นหัวข้อหนึ่งที่คนที่มาเรียนคอร์สออนไลน์กับมาสเตอร์นะครับตั้งเข้ามาคือนี้คอร์สของมาสเตอร์เนี่ยมันสามารถที่จะทำการนะครับเลือกหัวข้อเรียนได้นะครับ เรียนกันแบบตัวต่อตัวนะครับหรือตัวต่อทีมคุณนะตัวใหญ่จะเป็นตัวต่อตัวนะครับเพื่อมาปุ๊บคุณเอาหัวข้อคุณเริ่มต้นมาก่อนได้เลยแล้วคุณก็เอาสิ่งที่คุณทำการติดขัดเนี่ยมา raise ปัญหากันแล้วเราก็มาทำการจับมือทำครับ9โมงเลิก4โมงเย็นนะครับ2วันครับก็จองวันเข้ามาวันหนึ่งก็มีในคอร์สเนี่ยจะไม่มีคนอื่นครับจะมีแค่คุณกับมาสเตอร์แค่นี้เองนะครับแล้วก็ทำตามหัวข้อที่คุณติดขัดนั่นเองบิวจนออกมาให้ได้แค่นี้นะครับ อ่ะต่อไปครับทีนี้เราลองปริ้นออกมาเห็นไหมครับ ปั๊บเห็นนะเคยครับค่าของตัวuser เป็น null แล้วอ่ะทีนี้มาสเตอร์จะลองเซฟ สิ่งที่ทำการล็อกอินครับเราลองการล็อกอินผ่านตรงที่ว่า authent เห็นไหมครับตรงนี้ครับนี่ไงล็อกอินตรงนี้ก็ปั๊บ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 เนี่ยดูครับ if นู่นนี่นั่นเห็นตรงเขียนว่าคอมเมนต์ที่เขียนว่า login success ไหมครับตรง login success เนี่ยแหละครับที่มาสเตอร์จะทำการเซฟค่าที่ล็อกอินได้ไว้ใน get storage ครับ นะครับ โอเคมาสเตอร์จะทำงานเป็น thread ครับฉันลองพิมพ์ว่า aw ครับ await มันจะเรียกไม่ได้ครับ แบบนี้ นะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ สามารถถามมาสเตอร์ได้ตลอดเวลานะครับมาสเตอร์จะกลับมาตอบทุกคำถามนะครับ มีคอมเมนต์ด้านล่างตอบไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามาสเตอร์ไม่เจอก็ไปถามที่ไหนก็ได้คุณถามมาสเตอร์เจอไม่ยากหรอกนะครับใน Facebook จะมี Master UNG อยู่นะครับ หรือว่าใน Line ก็ Master UNG Facebook Master อึ่งภาษาไทยง่ายๆเลย แล้วก็ทิ้งคำถามไว้ เดี๋ยวมาสเตอร์จะเข้าไปตอบทุกอันครับ แต่ถ้าเกิดคำถามไหนเนี่ยมันมีประโยชน์มาสเตอร์ขออนุญาตสร้างเป็นวิดีโอแชร์กับทุกคนนะครับไม่ต้องเรียนกับมาสเตอร์ก็ถามได้นะครับ ถามมาได้เลยมันตอบคำถามอยู่แล้วนะครับอ่ะดูต่อครับ ทีนี้มาสเตอร์ก็ไปทำการไปใส่ asynchronous ตรงตัว dio ครับ แล้วก็ await ทำเป็น thread ครับ มีค่าเท่ากับเลยครับ await get storage dot read ครับ Dot write ครับต้อง dot write ต้อง dot write คือการเขียนไปนะครับชั้น dot write มันจะทำการใส่ค่า key นะครับ key ตัวนี้ก็คือค่า key ที่เราทำการ ตั้งขึ้นมาครับ มันต้องใช้คำว่า user ตัวนี้ต้องเหมือนกับตอนที่คุณจะอ่านนะครับ ถ้าฉันเซฟเป็นคำว่าถ้าฉันเซฟค่า key เป็นว่า user ตอนที่ทำการอ่านจาก main dot dart เนี่ยคุณต้องใช้ค่า key เป็น user ด้วย get ไหมนะครับ ถ้านั่นหมายว่าคุณสามารถเซฟได้หลายตัวคุยง่ายนะครับอ่ะ สิ่งที่เราทำการเก็บครับไม่ได้จะเก็บเป็นค่าของ Math เลยดูครับเนี่ยเราข้างบนเนี่ยมันจะได้ค่าของตัว user model มาใช่ไหมครับ สมัยก่อนถ้าใช้ SharePreference เนี่ยจะเก็บเป็น string ไงจะเก็บ user จะเก็บนู่นนี่นั่น แต่นี่ไม่ได้จะเก็บทั้งก้อนเลย จะเก็บเป็นแบบ Math type ครับก็เลยเอาค่าของตัว user model นะครับ user model ครับ มาทำการนะครับ dot นะครับ dot to Math ครับเห็นไหมจะเก็บเป็น Math type เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ dot then ไปแบบนี้โอเคเอาเรียบร้อยแล้วแค่นี้แหละนะครับ ทีนี้มาเติมการกด restart ใหม่ เดี๋ยวทำการล็อกอินเข้าไปใหม่นะครับล็อกอินเรียบร้อยแล้วแล้วจะลอง restart ใหม่จะพบว่าค่าที่เป็น user มันจะไม่เท่ากับ null แล้ว มันจะเท่ากับค่าของตัว Math type นั่นเองแบบนี้ ครับล็อกอินมาครับ master 1 2 3 5 6ไป นะครับสำหรับตัว source code ตัวนี้นะครับอยู่บน GitHub นะครับไปหาได้บน GitHub ของ มาสเตอร์ อึ่งแต่ถ้าหาไม่เจอทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะทำการส่งลิงก์ให้คุณได้ไปมีไอเดียในการไปต่อยอดได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับฉันก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วก็ลองใหม่ครับ run ใหม่หนึ่งที เมื่อกี้ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับปั๊บดูตรง debug console นะครับ ด้านล่าง นะครับโป๊ะโชะโป๊ะโชะเร็ว run ไปก่อนครับ ดูนะครับ มันจะ build APK แล้ว นะครับจนเสร็จครับ นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอนี้จะสอนวิธีการทำ sign out ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าถ้าคุณอ่ะเห็นไหมครับ ค่าของตัวนี่ค่ะ user มีค่าแล้วเมื่อกี้มันเป็น null แล้วคราวนี้มันมีค่าแล้วอ่ะตรงเหตุผลตรงนี้แหละครับ ที่ master จะทำการนะครับ ใช้วิธีการสลับหน้าครับ มาดูที่หน้า main.dart กันใหม่ มาดูที่หน้า main.dart กันใหม่นะครับ เราหา main.dart ก่อนครับปั๊บปั๊บปั๊บนี่ไงเจอแล้วนะครับ main.dart ใช้วิธีการ เรียกตัว state โดยการใช้ property ชื่อว่า home นะครับจะมี home authent แบบนี้นะครับ ไม่เอาละมาเริ่มเปลี่ยนวิธีครับฉันทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัว นะครับเนี่ย มาทำการใช้ login โดยการใช้ authent นะครับ แบบนี้ฉันไม่เอาละฉันใช้วิธีการทำเป็น get page ครับ get page อธิบายให้ฟังคือ ตอนนี้สถานะของคุณเปลี่ยนไปครับ สิ่งที่จะเป็นหน้าแรกคุณจะมีหมด 2 อันก็คือตัว authent กับสิ่งชื่อว่า main home ถูกต้องไหมครับ ถ้ามันจะมีค่า key ตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า first page ถ้า first page เป็น authent ไปที่ authent ถ้า first page เป็น main home ไปที่ main home แค่นี้เองครับ ฉันก็ไปทำการสร้าง string ชื่อว่า first page ไว้ เป็น null starting point ครับ ก็คือว่ายังไม่กำหนดค่าตั้งแต่เกิด เสร็จแล้วทีนี้เกิดเตอร์วางนี่ครับนี่ไง initial route ก็เป็น first page ต่อไปครับตัว get page ไปสร้าง get page ครับ เป็นตัว array ของตัว get page dynamic ว่าตั้งชื่อต่อไปว่า get page เลยง่ายดี พิมพ์เองครับ มีค่าเท่ากับนะครับน้อยกว่ามากกว่า data type empty type แล้วก็ semicolon ครับ ชนิดของข้อมูลครับ ก็ทำการใส่เป็น get page dynamic get page น้อยกว่ามากกว่า dynamic แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทำการใส่หน้าที่เป็นนี่อันนี้มันจะเป็นประโยชน์กับคนที่ทำแอปพลิเคชัน ที่ทำการเลือกหน้าเข้าครับ อย่างเช่น ถ้าล็อกอินด้วยเจ้านายเข้า state หนึ่งล็อกอินด้วย sales เข้า state หนึ่งล็อกอินด้วย stock state หนึ่งล็อกอินด้วย driver state หนึ่งเห็นไหมสามารถเลือกหน้าแรกได้หมดเลยนะครับแบบนี้ขึ้นมานั่นหรือว่าจะใช้กับพวกแอปพลิเคชันซื้อขายของ Flutter เนี่ยก็จะใช้วิธีคือหน้าแรกจะเป็น intro ก่อน ถ้ามีการดูแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าต่อไปนั่นเองคราวหน้ามันก็จะไม่เปิด intro อีกจะเข้าอีกหน้าต่อไปนั่นเองแบบนี้ครับก็ทำการสร้างเป็น get page ไงสร้างค่า key นะค่า key เน้นเลยว่าต้องมี slash นำหน้านะครับแล้วก็ตั้งชื่อ slash authent slash main home นะครับเห็นไหมแบบนี้ slash authent slash main home นะครับเสร็จแล้วตรงส่วนที่เป็นเพจก็นะครับสร้างเป็นตัว get page ไปครับแบบนี้ control space bar ครับเลือก const นะครับ authent แล้วก็นะครับลบออกครับ control space bar ครับเลือก arrow function const นะครับแล้วก็ main home แบบนี้ ไม่ยาก ตอนนี้มีความเป็นได้ 2 หน้าแล้ว ที่เราก็ทำการกำหนดค่าเหมือนครับโดยการมาที่นี่ เห็นไหมครับเมื่อเอา cursor วางอยู่ตรงใต้คำว่า user ตัวนี้ มันจะต้องจะดูครับว่าถ้า user เป็น null ให้ไป authent ถ้า user มีค่า ไม่สนใจว่าเป็นค่าอะไรขอให้มีค่าพอจะไปที่หน้า main home เลยนะครับ ก็ใส่สิ่งที่ชื่อว่านี่ครับเนี่ยเอา get page มาใส่ด้านล่างก่อนนะ เดี๋ยวคุณเป็น empty จะ error นะ ฉันจะมาที่นี่ครับ if statement ครับ if e ครับ เงื่อนไขมีอยู่ว่าถ้านะครับ ถ้า user ตัวนี้ equal null ไหมเท่ากับ2ทีครับ null อ่ะเท่ากับ null แสดงว่าเขาไม่ได้ล็อกอินอยู่ไงถูกต้องไหมครับ เขาไม่ได้ล็อกอินอยู่ก็ทำการคอมเมนต์ว่าไม่ได้ล็อกอินครับ แบบนี้ไม่ได้ล็อกอินนะครับ แบบนี้ปั๊บปั๊บปั๊บไปก่อนนะครับ เขาไม่ได้ล็อกอินไปครับแบบนี้ non login ครับ ถ้า non login ครับ ค่าของตัว first page จะมีค่าเท่ากับ authent ที่เราบอกไปไงแบบนี้ first page จะมีค่าเท่ากับ authent ไปแบบนี้นะครับชูดิชูดิชูดิauthent ครับเสร็จแล้วแต่ในทางตรงข้ามครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีค่าใน else ครับ ก็คือ first page จะมีค่าเท่ากับ main home ให้มันไปที่หน้า main home เลย ไม่ต้องมาวนมาที่ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไป แบบนี้นะครับ main home ไปแบบนี้ แล้วก็ซื้อล้อหลังปิดไปครับแบบนี้ นะครับอ่ะและทุกอย่างจะ run ที่ run app ครับนะครับเมื่อเราไป copy Ctrl C copy ไว้ลบออก cursor วางใต้ V page ลงไป ถ้า first page เป็น authent ไป run app first page เป็น main home ไป run app อ่ะทีนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามีค่าอยู่ใช่ไหมครับ มันต้องต้าทางคิดถูกคือทำการ restart ใหม่เนี่ย มันจะวิ่งเข้าไปที่หน้า main home นะครับ main home จะโชว์ service ของเราขึ้นมาเลยแบบนี้ ง่ายดีมากนะครับ อ่ะ แล้วต่อไปนะครับ แล้วถ้าเกิดฉันต้องการจะ sign out ล่ะ นั่นหมายความว่าการเปิดทุกครั้งมันก็จะที่หน้า main home ไม่มีวันกลับที่หน้า auth เลยดินั่นหมายความว่าต้องทำปุ่มเล่นๆสักหนึ่งปุ่มครับในการกดออก อันนี้เพื่อจะเล่นง่ายๆก่อนนะครับจริงๆมันต้องมีวิธีดีต่อมากกว่านี้คือต้องขึ้นมาเป็น pop up dialog ขึ้นมาก่อน ไม่อยากให้วีดีโอยาวมากเลยนะครับฉันไปที่ตรงส่วนที่เป็น profile body แล้วก็ทำการสร้างปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่มชื่อว่า sign out กด sign out ให้มันทำการทำสิ่งที่ชื่อว่าลบสิ่งที่เป็น get x เราเรียกว่า LR เขาเรียกว่า erase ส่วนของตัว get storage ออกให้หมด แล้วก็ page route ไปยังหน้า auth แบบนี้ดูนะครับสำหรับผมหนึ่งปุ่มครับ ต้องชื่อว่า sign out แล้วกันง่ายๆแบบนี้ อยู่ที่หน้าของตัวอยู่ที่ body ของตัว profile นะครับ แล้วก็นี่ไปนะครับ แล้วก็ทำการใส่นี่ไปครับ sign in ครับ แล้วก็นี่ไปครับนะครับดูครับ ให้ทำอะไรครับ asynchronous ครับ ก็คือ await แล้วก็เรียก get storage นะครับ get storage นะครับ object ครับ dot นะครับเนี่ยครับ จะมีว่า erase นะครับ แบบนี้ครับ แล้วคือการเคลียร์หมด คือการล้างทั้งหมดเลยครับ ล้างทั้งหมดหรือว่าคุณจะเซฟจะล้างทั้งหมดก็ได้เล่นล้างทั้งหมด อ่ะ ทีนี้ถ้าทำงานสำเร็จให้ get dot off all off all คือ off all name ครับ ให้ทำการลบ state ทั้งหมดด้วย แล้วไปที่ first page ที่ชื่อว่า authent ที่ว่าอ่ะ ทีนี้ลองกดเราได้ทำการกดหยุดแล้วก็ลอง run ใหม่นะครับ ฉัน run จากศูนย์ใหม่แบบนี้ ดูนะครับรอ run จนเสร็จกันครับ ไม่ยากนะครับ ใครติดขัดหรือทำไม่ได้ไง คอมเมนต์ข้างล่างมีถามมาเตอร์เลย ไม่ได้เข้าไปตอบให้นะครับโอเค หรือสนใจที่จะมาออนไลน์กันก็ทักมาเตอร์มาได้ เดี๋ยวจะหาวันที่สะดวกแล้วมาทำออนไลน์กันนะครับคลาสมาเตอร์มันจะเต็มเร็วเลยนะครับ มันจะจองนู่นเนี่ยเกือบ2 เดือนข้างหน้านะครับเพราะว่าคนจะจองกันแน่นเลยนะครับอ่ะดูต่อครับฉันกดตัวนี้กดที่ sign out โชว์ได้นี่ไงกด sign out มันจะไปที่ authent อ่ะทีนี้มันจะลอง restart ใหม่ เห็นไหมครับ พอ restart ใหม่เนี่ยสังเกตดูครับว่าค่าของตัว user เป็น null แล้วเห็นไหมแล้วมันจะไม่วิ่งไปที่ main home แล้วครับ แบบนี้